สวัสดีค่ะ ลูกค้ากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับร้าน US Group เซียงกงนะคะจำหน่ายรถบรรทุกมือสองนะคะ ลูกค้ารถนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนะคะ ก่อนที่จะไปชมรถนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะคะ เป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ วันนี้ออยพาลูกค้ามาชมรถ Isuzu 3 ใบปัดนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวพาเข้าดูข้างในนะคะ ลูกค้าว่าภายในหัวรถจะสวยไหมนะคะ ภายในหัวรถยังสวยอยู่เลยนะคะ ลูกค้าสภาพยังใหม่อยู่เลยนะคะ นี่ สำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ รถคันนี้นะคะอยู่ที่ US หนองแคนะคะ จังหวัดสระบุรีนะคะ เบอร์โทรศัพท์ 0852476552 036733641 นะคะ ลูกค้า เดี๋ยวพามาดูเครื่องกันนะคะ ลูกค้า คันนี้เครื่อง 240 แรงม้านะคะ ลูกค้า เป็นเครื่องใหญ่นะคะ เครื่องใหญ่หัวใหญ่แต่ราคาโดนใจลูกค้าแน่นอนนะคะ เพราะว่าร้านเรานำเข้าเองจากประเทศญี่ปุ่นนะคะ ราคาไม่ได้ผ่านพ่อค้าคนกลางนะคะ ลูกค้า ลูกค้าท่านไหนที่สนใจสามารถแวะมาทดลองขับได้นะคะ ที่ US หนองแคนะคะ ร้านหาง่ายมากๆเลยนะคะ ติดถนนพหลโยธินนะคะ ก่อนเข้ามายังไงโทรสอบถามเส้นทางกันได้นะคะ ลูกค้าหรือโทรมาคุยกันก่อนได้ค่ะ